วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับนี่อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เปิดมาเป็นนอร์แมนอีกแล้วนะครับโอเคครับ เราได้บัตรอัพดาวนะ อันนี้ มวย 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 ได้มวยนะครับ แต่ว่าปัญหาคือ บัตรอัพดาว สู้ต่อไปได้ไหม ถ้าสู้โดนมันฟอร์เรน โอเคทุกคน ตอนแรกก็อยากจะสู้ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่อยากไปปะถ้าเกิดว่ามีคิวเรดิโน คิวเรคิวเรดิโนไอ้เหี้ยผมหลอนอะไรวะเนี่ย ช่วงนี้ผมนี่หลอนจัดเลยนะ หลอนเรื่อยเลยครับช่วงนี้ รู้สึกว่าตัวเองแบบหลอนจัดๆนะ อืม เอ๊ะอือฮึใช้ได้ครับ อันนี้มีคนเล่นสู้สี่บ้าน ผมยอมแพ้อย่างเงี้ยสวยอยู่นะ มันอาจจะทำให้ผมแบบว่ายอมแพ้หกรอบได้แบบ เอ้ย ยอมแพ้ถึงรอบหก เลือดอาจจะเหลือไม่ต่ำกว่าแปดสิบก็เป็นไปได้นะทุกคน อยู่ที่จังหวะนะครับ อันนี้ อยู่ที่จังหวะล้วนๆเลยนะอืมโอเค มีตัวเล่นแล้วครับทุกคน อลิส เอมิลี่ ไวโอเลต แต่คิดว่าน่าจะไม่ซื้อไวโอนะ น่าจะซื้อดาร์ซี่แทนนะครับ เดี๋ยวเราดูมุมกว้างๆก่อนว่าเรามีวิธีแก้ตอนนี้ยังไงได้บ้างนะ โอ้เจ็บคอมากเลยว่ะทุกคน เล่นเกมนี้เสร็จต้องพักแล้วว่ะ ผมเจ็บคอแบบสุดๆเลยนะตอนนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ รู้สึกเหมือนช่วงนี้ใช้เสียงเยอะ ตะโกนเยอะอะไรอย่างนี้นะ อย่าแสบคอเลยว่ะจัดว่าแสบคอจัดเลยนะครับ ตอนนี้ Oh my god อ้าวโหลืมซื้ออีก มัวแต่มัวแต่ดูอย่างอื่นนะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับเล่นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะของอย่าเพิ่งใส่นะเผื่อเรา เลือดเหลือแปดสิบสองส่วนตัวคิดว่ายังโดนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวคิดว่ายังโดนไม่หนัก โอเคน่าจะตีรอบนี้แบบ easy easy bro นะ ฮะ โอเค โอเค โอเคครับขี้ใหญ่กับ อือฮึ รอบนี้มีคนเล่นลงตัวสู้เยอะมาก ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะเล่นแบบนี้ดีกว่า อืมประมาณนี้ เอาของใส่คิวเลนถ้ารอบนี้เราชนะไม่เป็นไรครับ แต่ผมแค่ไม่อยากเสียเลือดเยอะนะตานี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน อืม โอ้โหสวยจัดเลยครับอันนี้สวยนะเพราะว่า เราเราเราเล่นคิวเลนไปเพราะว่าเรารู้ว่า ถือว่าดีอ่ะผมไม่ได้ผมว่าดีอ่ะอย่างเงี้ย คือเราเจ็บไม่หนักนะ โอ้ นี่คือเจ็บไม่หนักไอ้สัตว์เอ้ยถึงกระดูกเลยทุกคน เฮ้ยชิ้นนี้อย่าบอกนะว่าถั่วเขียว โอ้โหชัดแจ้งเห็นจริงเห็นจังเห็นจงเห็นเจงนะถ้ารอบนี้อยากได้ม้าอาจจะต้องขึ้นแปดเร็วกว่าคนอื่นนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ โอเคโอเค โลชึบชึบ คือตอนนี้คือผมไปเวสี่เซนแล้ววะเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนๆ คือตอนนี้ผมไปเวเล่นสี่เซนไปแล้วนะรอบเนี้ย ไม่รู้ไหวป่ะนะครับถ้าแพ้อีกก็ไม่เป็นไรนะผมก็ทำใจไว้นิดนึงแล้วนะครับ ถ้าแพ้อีกก็คือแพ้ไป ตาบัตรยังไงเราก็ต้องรีบขึ้นเวลอยู่แล้วครับ ถ้าจะโดนก็ไม่แปลกหรอกตาเนี้ย โอเค น่าจะเรียบร้อยว่ะตาเนี้ย โอเคถือว่าแพ้ทีนิดทีหน่อยนะครับ ไม่เจ็บมากอะไรมากนะ อืม โอเค ได้ฟอร์ซับมาอีกหนึ่ง แต่มันจะโหดหรือเปล่า อันนี้กูก็ไม่รู้ <laughs> จะโหดไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน แอบมีความเวอร์เวอร์นิดนึงนะใส่เบต้าตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้เยอะ เยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะทุกคน โอเคอันนี้ขึ้นเมื่อไปนะครับ อันนี้นอร์แมนก็เก็บไว้ก่อนเผื่อได้เล่น แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดแพ้สิบรอบผมคงไม่ได้เล่นนอร์แมนแล้วนะ รอบนี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นนอร์แมนแล้วล่ะ เดี๋ยวขอดูมุมสวยๆกัน น่าจะเป่าสวยนะรอบเนี้ย ถ้าแต่แต่แต่ก็น่าจะแพ้แหละ เพราะว่ามันมีไกอาด้วยอะไรด้วยนะครับ อืม คิดว่าเป่าสวยจริง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งแบบถึงขั้นที่แบบเราจะชนะอะไรเงี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยชนะเหรอวะ ไกอาเลยนะเว้ย เหี้ย โอ้ชนะว่ะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าจะจะไม่ชนะนะ โอเค ชนะก็ชนะ ไม่เป็นไรครับทุกคน ไปกันต่อ โลทีนาคอส ทุกคน รอบนี้อย่าอย่าวุอย่าว่างงูงี้เลยนะ ยาวๆ จริงๆ ผมบอกได้คำเดียวนะ ยาวๆ เบต้าเป่าสวยจัดๆด้วยตรงนี้ ถึงใจอ่ะ เจอบ้านไหนไม่เจอเฮ้ยเอ้ย สวยแล้วกู เฮ้ยแต่มีสิทธิ์นะเนี่ย มีสิทธิ์นะเนี่ย โอ้ ไหวว่ะทุกคน สี่ตาต้นเกมแม่งเก่งจริง บอกเลย โอ้ my god เอาว่ะเอาว่ะตึงว่ะทุกคนตอนนี้ตึงแล้ว โลหนึ่งที ไปกันต่อเพื่อนๆเลยครับตอนนี้ จริงๆรอบนี้ผมสามารถเล่นไปในนี้ได้นะเนี่ยไอ assassin ที่ผมเคยเล่นอยู่ไอ assassin กับ โอ้แต่นอร์แมนเยอะว่ะจริงๆจริงๆ assassin น่าเล่นมากเลยนะอันนี้ผมว่า เปลี่ยนไปเล่น assassin ก็ไม่ก็ไม่ได้แย่นะครับรอบนี้ ลองดู ลองเล่น assassin เล่นลุกเล่นลุกเล่นอะไรไปนะรอบนี้ step รุ่นเก่านะครับเมื่อก่อนก็เล่นผมชอบเป็นสอง phase แล้วก็สี่ตานะแล้วก็ assassin นะครับจะเป็น combo ที่แบบว่า พอได้ยื้อพอได้อะไรโอ้ยโบเคน โมเมนต์โบก ตานี้แม่งโคตรเอาแล้วครับพี่น้องตาเนี้ย ได้ตึงอย่างนี้ได้ตึงนะบอกเลยอย่างนี้ได้ตึงแล้ว ถือว่าได้ตึงเลย รอบนี้โอ้สี่แสน เช็ดเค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 ทุกคน ตอนนี้ถือว่าได้ได้เลยอ่ะตอนนี้แบบว่าตึงๆไปเลยนะครับ ขอขึ้นเวลก่อนนะ จบรอบสิบสองอาจจะเทขึ้นเวลไปเลยนะแต่ว่ามันเป็นตาบัตรอัพดาวผมผมคิดว่าเราควรไปจบที่บีบีดีๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าโบเคนอยู่อยู่ตรงไหนเยอะนะครับ โอเคโบเคนดึงฝั่งนู้นเยอะก็เป่าเหลี่ยมฝั่งนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ผมว่าโอเคนะว่าตาเนี้ยมันก็สวยๆอยู่อะเปต้าเป่าสวยปะ คือมันข้อดีคือเรามีสี่เผา มันก็จะช่วยแบบว่าสมทบสมทบทุนความแรงได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร คิวเลน สวยคิวเลน คิวเลนมาดิคิวเลนก็โหดอยู่ครับทุกคน สมัยนี้กับสมัยโอ้โห ตัดเลือดตานี้ สุดท้ายคือเราต้องไป สุดท้ายส่วนตัวผมว่ายังไงเราก็ต้องไปจบที่บีสอยู่ดีป่าวะรอบเนี้ย เพราะว่าเราไม่ได้จบที่บีสมันก็ มันก็ส่วนตัวก็ยังมองว่ามันยังเป็นความยากของเราอยู่อะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็พยายามเล่นเท่าที่ไหวนะครับ พยายามเล่นเท่าที่มันได้นะจังหวะไหนมันดีก็ต้องเล่นนะครับ ก็คอยสังเกตโบเคนดีๆเนี่ยโบเคนฝั่งนี้ โบเคนเราเราโบเคนกลางใช่ไหม ก็เหมือนเดิมครับก็วางตรงนี้ เนี่ยครับสวยๆเป่าโดนยอนด้วยเป่าโดนเปต้าด้วยนะ คิวเลนไปล้วงยอนอีกเป่าทีเดียวหายเลยดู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 โหดูดิ สามดาวแล้วไงอะฮะ สามดาวเหรอแล้วไงอะครับทุกคน ผมต้องสนไหมอะว่ากี่ดาวนี่นี่ตบกระเด้งหมดนะครับตอนเนี้ย พอเรามีเปต้าเป่าเหลี่ยมแล้วทุกอย่างมันก็ easy easy นะ ยิ่งเจอนอร์แมนเราเล่นเป็นสี่ตาเนี่ยแม่งแบบว่าเผาแบบดิ้นๆเลยนะครับ เป็นปืนเป็นไฟอ่ะอันเนี้ย ชวบ ได้ฟอเรนติโน ผมควรดีใจไหมเนี่ยที่ผมได้ฟอเรน จริงๆผมควรต้องดีใจแหละ เพราะมันมันมันโหดไง เออ อ่า ขายกบครับเพราะกบมันเหลือเยอะ รอบนี้ รอบหน้าผมโรยับยับเลยนะตาบัตรอัพดาวผมก็น่าจะ มีคนวางกลางไอ้นี่วางขวาโอ้น่าจะได้อยู่แหละ สวยจัดโอ้โหสวยจริง ผมดูเป่าทุกคนดูผมเป่าดิ ทุกคนดูผมเป่าดิ ตี สวยลุกขึ้นมา อื้อหือแตกเลยครับรออะไรอ่ะ คือสี่ตา คือแม่ง มันโหดไปปะ คือมันโหดเกินตาเนี้ยมันโหดไปปะเนี่ย โอ้ยโหดจนแบบว่าคนอื่นเขาไม่ได้เล่นแล้วเพื่อน โอ้ได้บีดิ เวรกรรม ฟอร์เรนโนออกไปดิ เก๊กะ เก๊กะ เข้าใจปะเข้าใจคำว่าเก๊กะปะทุกคน อื้อหือ ดีนะโยกทันนะทุกคน โอ้โห เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เอาสวย เรียบร้อยครับ ยอนแม่งยิงตัวหุบ เบอร์ดัมทำแพ้นะ อันนี้ ต่อเนื่องหกครั้ง เหลือจะเชื่อ ผมเล่น combo นี้ชนะต่อเนื่องจัดๆเลยทุกคน แป๊บนึงนะครับ มันทิปบ้าตาเนี้ย carry เยอะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะกลับไปนอร์แมนได้ไหมไง ไอ้เชี่ยเพราะว่านอร์แมนมันมันสวยนะเนี่ย รอบเนี้ยถ้าเราเล่นนอร์แมนอะ เอาจริง โอ้ตานี้แม่ง ใจผมแม่งแบบว่าแอบกลับไปนอร์แมนเหมือนกันนะ จริงๆเลย เพราะว่ามันแบบ มันได้อะเข้าใจปะ มันได้อะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง combo มันถึงอะ เนี่ยมียอนใช่ปะบ้านนี้ยอน บ้านนี้ก็ ผมดูจากรูปเกมเนี่ย บ้าน carry บ้านล่างอะเยอะมากเลยครับ ผมก็เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขายบีทก่อนนะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้เป็นตัวที่เราแบบว่าจะเล่นได้สุดขนาดนั้นนะ เอเดมิกอส นี่ตายเกิดฟอเรนติโนก็ถือว่าโอเคอันนี้ขาย โอเค อือฮึ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ส่วนคิวเลนก็น่าจะต้องเอาออกแล้ว เพราะหมดอายุการใช้งานแล้วนะ สำหรับคิวเลน motherfucker นะครับ เอ่อตายเกิดใส่เพต้า นาคอคีใหญ่นู่นนี่นั่น something ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะเป่าสวยสุดๆ โอ้โห ชิบหายแล้วกู โอ้โห ไม่ดีเลยทุกคน รอบนี้อาจจะเป็นรอบแรกที่ผมโดนเลยนะ วางตัวไม่ดีครับ อันนี้ อันนี้วางตัวไม่ดีจริง เพราะว่าเรา เราวางหลวมนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ยอมรับเลยว่า ว่า ว่า ว่าตัวเองวาง วางแบบ วางไม่ดีอะรอบเนี้ย โอเค วางไม่ดี แต่พลังฟอร์เรติโนมันแบบกระหล่ำปี เกี่ยวอะไรกับกระหล่ำปีวะ โอเคทุกคน เจอบ้านจิโกะแล้วชนะได้นะครับ ต่อไปก็จะเจอบ้านอื่นที่ไม่ใช่บ้านโบเคนแล้ว โอเค บ้านนี้ โอเค เป่าขวานะ รอบนี้ เดี๋ยวเราจะทำทรงไปว่าเราไปซ้าย แต่จริงๆคือเราโยกขวานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์แบบไหมในการโยกหลอกเขานะ ก็ถ้ามันไม่สมบูรณ์แบบก็คงต้องตั้งกระดานกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อ จริงๆผมมี for sub ผมสามารถเล่น sup ได้ จริงๆเล่น sup โหดกว่านะเนี่ย ขายก็ได้ครับ ขายเล่น sup อันนี้โยกมาดึงฝั่งนี้นะ อือฮึ โอเค ก็โยกสวยๆ เป่าสวยๆนะ รอบนี้นะครับ ผมว่าดึงอย่างเงี้ยสวยสุดละ ดู อู้ด คือผมไม่ได้เล่นสี่ตา แต่ผมเล่นแค่สามตา แต่ผมเล่น for sub นะ คือตอนนี้เราต้องจัดการบ้าน carry ข้างล่างก่อนเว้ย พอเราจัดการบ้าน carry ข้างล่างได้ พวกยอนสามอะไรเงี้ย เราก็โยกไปเล่นบีดนะ เพราะว่าเป่า carry มันแพ้ for sup เราควรเล่น for sup ไปก่อน เราอยากอยากจะแบบว่าเล่นง่ายๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะ อันนี้ก็โยกตามอัธยาศัยเลยนะครับ ช่วงนี้ผมมาเพราะว่าผมวางตัวดีแล้วก็พยายามโฟกัสเกมของแต่ละแต่ละบ้านด้วยนะ ก็เราระวังแค่บ้านโบเคนบ้านนี้บ้านเดียว ซึ่งเขาวางตรงนี้ผมว่าเขาไม่ขยับแล้ว ส่วนบ้านนี้ก็เป่าเหลี่ยมเหมือนเดิมก็ชนะได้ครับ อันนี้เป่าขวาใช่ไหม เป่าขวานาคอสเกาเทล เนี่ยเจอบ้านเนี้ยเป่าขวานาคอสเกาเทลนะครับ ก็คือวางนาคอสตรงนี้ ถูกไหมก็อาจจะแต่เทลแข็งอยู่นะ ผมว่าก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่นะ โอ้โห จังหวะเจอโบเคนช่วยไม่ได้ว่ะทุกคนอันเนี้ย อันนี้อันนี้ช่วยไม่ได้เลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีทางรู้ได้นะ เป่าสวย โอ้โหแพ้ว่ะ สู้ไม่ได้ มันวนไปเจอจิโกะอีกทีหนึ่งอ่ะทุกคน อันนี้ อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเจอบ้านเดิมๆนะ อันนี้ อันนี้ช่วยไม่ได้จริง แต่ว่าถ้าเป่าเหลี่ยมเจอบ้านอื่นอ่ะ ผมคิดว่าเราชนะได้ครับ ไอ้จังหวะนี้ช่วยไม่ได้จริง ช่วยไม่ได้จริงครับ คือโดนก็คือโดนนะ คือมันเจอบ้านจิโกะบ่อยเกิน จริงๆแป๊บนึงนะครับ ผมกำลังดูอยู่ว่าถ้าเกิดเราเจอบ้านนี้แล้วเราเป่าขวาล่ะ ไม่คูดว่ะ อันนี้ ประมาณนี้ดีกว่า โอเค ดึงเทลมาเป่าขวาสวย แทงไอ้นี่ด้วย โอ้ สบายแล้วทุกคนตานี้ อื้อหือ แม่เปิดแต่แม่ไม่มีตัดเลือดแม่ก็ไปดิแม่ สวยครับ โอเค โอเค สวยงามทุกคนไปกันต่อเพื่อนๆ ไหนว่ายอนสามบ้านแตกไปยัง โอเค ทุกคนยอนสามแตกไปแล้วนะ แสดงว่าไงแบบนี้ ก็คือถ้ายอนสามแตกไปแล้ว แสดงว่า โอ้โหยังมีบ้านแรกเล่นยอนอยู่ โอเค ถ้าเกิดเราดูทุกบ้านแล้วมันไม่มีบ้าน carry เลยอ่ะ เราต้องย้ายไป beast เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเล่น four sup แล้วนะหก beast เราก็ครบแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราอยากได้แบบที่หนึ่งอ่ะ ก็เล่น beast เล่นง่ายๆ อย่าไปเล่นให้มันยากครับ ไม่ต้องแบบว่าอยากจะโชว์ skill การเล่น four sup อะไรหรอก เราเล่นแค่ตามแบบเล่นให้มันง่ายๆอ่ะ เออ แค่นั้นเอง อันนี้คือผมโดนโบเคนดึงไปแดกหลายรอบแล้วนะเนี่ย คือการคำนวณของผมมันผิดพลาดตรงที่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอบ้านเดิมๆไง แต่มันโดนโอเคก็ไม่เป็นไรครับ คือที่โกเนี่ยผมว่าเขาส่วนตัวผมอยู่นะ เพราะว่าแม่งดึงแม่นจัดเลยนะ อืม บ้านนี้เทนสองดาว เทนสองดาวไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก บัตรรับดาวเลยไม่ได้ใช้เลยอะตาเนี้ยคิดดูดิ บัตรรับดาวเลยไม่ได้ใช้บ้านสองบ้านล่างมีม้าหมดแล้วอะ อีเอาดิ เราก็มี เราก็มี ม้าเราก็มี ขอโทษได้ไหม อูเมนสามดาวโชว์ไปทีไปลูกไป โอ้โห เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่า four sup เต็มเครื่องนะอันนี้นะครับ อันนี้เต็มสูบเลยนะทุกคน เต็มสูบเลย เต็มสูบแบบจัดๆเลยนะ สวยจัดเลย มาจิโก ขยันเจอเหรอ ขยันเจอใช่ป่ะจิโก ขยันเจอเหรอมาจิโกมาเจอผมหน่อยมาจิโกจิโกจิโกเป็นไงบ้างจิโกหลุดครับ เรียบร้อย พอเราเอาม้าไปรับเทนเขาทุกอย่างมันก็ easy easy จิโกไม่ขยับตัวเลยว่ะทุกคน บ้านนี้เป็นไงบ้าง โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะหนึ่งแบบ easy game แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีม้าแล้ว มี sup แล้ว บ้านแรกก็ บ้านแรกเล่นยอนอีก แล้วก็บ้านที่ตบบ้านแรกได้ก็คือเล่นเป็นเทลอีกเข้าใจปะ คือมันกลายเป็นว่าเราเราสามารถชนะได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยตอนเนี้ย อันนี้สองโบเคนดีไหม ก็ถ้าเกิดเขาวางตัวกันประมาณเนี้ย ผมว่าก็ดีนะ เนี่ยยิ่งบ้านนี้ก็เราดึงสองโบเคนมากินก็เต็มเครื่องเลยครับ แต่ว่าเทคนิคก็คือเราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้ ตอนนี้คือเราจะยังไม่ เอาโบเคนไปให้เขาเห็นนะครับ อย่างแรกเลย ถูกไหม นะเราจะใส่โอเมนนะ ผมใส่โอเมนไปนะครับ ก็ เดี๋ยวขอวางตัวให้มันแบบว่า ไอ้นี่นิดนึงนะครับ รอบนี้ ก็เดี๋ยวจะดึง ว่าจะดึงซ้ายนะ ส่วนตัวว่าจะดึงซ้าย โอเค ขึ้นซ้ายสวยจัด สวยสวยจัดเลยนะเนี่ย อันนี้สวยจัดเลยนะ เปต้าเป่าก็คือแบบเรียบร้อย เรียบร้อยเลย คือถ้าเปต้าเป่าก็คือ easy เลยครับ เรียบร้อยจบเลย เห็นปะ พอเรามีสองโบเคนแล้วเกมมันแบบ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังไปเลยอ่ะ ก็รอดูไปทุกคน คือถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดี ก็แค่ย้ายไปบีด เห็นปะการเตรียมบีดไว้ มันช่างมันดีกว่าเสมอนะ เนี่ยแหละ ผมถึงบอกว่าชัยชนะมันเป็นของผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอครับ เอ้ย โอเค ก็สองโอเคก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ เมื่อกี้ เจอบ้านนี้ถูกไหมแมนยูห้าพอ บ้านหวานหวานนี่ยังไม่เจอ ส่วนบ้านนี้ก็ยังไอ้บ้านนี้เจอไปแล้วจิโก ก็จะเหลือเจอบ้านยอนกับ บ้านนี้ ซึ่งบ้านนี้มีนาคอสมาลำ ส่วนตัวไม่ค่อยซีเรียส เขาไม่มีโบก บ้านนี้เขาก็ไม่มีโบก เขาเอาตัวมาปิดยอนใช่ไหม ผมดึงเป่าขวาสุดเลยแล้วกันครับ รอบนี้ แล้วก็หาตัวปิดนาคอสด้วย ก็จะได้ตัววางประมาณนี้นะ อือฮึอ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เจอบ้านนี้ไม่เป็นไรเลย easy เลยครับ โอ้โห easy ก็แย่แล้วครับ ม้าผมโดนนะดิตอนเนี้ย ม้าผมล้ม แต่ไม่เป็นไรครับ นาคอสลำทีนึงสวยๆ โอเค โห ชักจะไม่ดีแล้วว่ะทุกคน ม้าโดด สู้บ้านจิโกไม่ได้เฉยเลยว่ะ เฮียเออแต่จิโกแตกแล้วทุกคน โอเค บ้านหวานๆโอเคยังอยู่นะ คือทำไมผมกลับไปเจอบ้านเดิมวะ ไอ้เหี้ยผมเหลือเชื่อเลยทุกคน ช่วงนี้คือผมวางตัวไม่คมหรอ ผมว่าผมวางตัวคมสัสๆแล้วนะ เอาจริงๆผมว่าผมวางตัวคมแบบคมมากแล้วนะครับ เนี่ยผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ เนี่ยต่อไปไม่เจอสองบ้านนี้เนี่ยมันต้องเจอสองบ้านนี้อยู่แล้วเว้ย แต่คือนาคอสลำอ่ะเราจะวางตัวแก้ยังไงเว้ย ก็เนี่ยจริงๆเนี่ยวางปิดอย่างเงี้ย เนี่ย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 วางปิดอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยวางปิดอย่างเงี้ย มันจะเอาอะไรไปโดนวะเนี่ยสองโบกเนี่ย คือวางวางไงก็ได้ให้ให้นาคอสมันอยู่มันอยู่ห่างไกลจากเปต้าเราอะแค่นั้นเองครับ คืออยากให้มันเข้าถึงตัวเปต้าผมได้อะแค่นั้นก็ก็จบแล้วครับ อ๋อเฮียกูแพ้เหรอเนี่ย โอ้โหตกใจนึกว่าแพ้ เหลือจะเชื่อเลยดิถ้าแพ้หวานหวานเดี๋ยวดูดิหวานหวานเจอแมนยูห้าโอเค แมนยูห้าพอเล่น carry โอเคทุกคนครับอันนี้ขออนุญาตขายม้าก่อนนะโอเคครับ สบายๆนะอย่าคิดมากนะครับทุกคนตอนนี้นะ อันนี้ขายนะครับ โอเคครับก็ แมนยูห้าพอเล่น carry ใช่ไหมก็ เอาจริงๆนะสถานการณ์ตอนนี้สำหรับผมผมคิดว่ามันยังไม่ได้แบบว่าปลอดภัยหายห่วงสบายกระเป๋าอะไรขนาดนั้นนะผมกะว่าตอนแรกจะขายบีด จะขายบีดทิ้งเออแต่ผมก็ยังแบบว่า ยังไม่ได้ขายและบ้านแมนยูห้าพอมีโบเคนด้วย อืม ตอนนี้ก็กะว่าจะวางแบบว่าไม่วางเป่าเหลี่ยมแล้วนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะโดนดึงสูงมากก็เดี๋ยวจะดึงเป็นโบะขวาซ้ายแทนน่าจะกู๊ดกว่านะครับ อือฮึก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเล่นประมาณไหนนะตัวล่อกลางเขาไม่มีโอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบีดคงไม่น่าได้ใช้นะครับก็คือดึงม้ามาเป่าฝั่งเทลแต่ข้อเสียคือ ผมเปต้ายังไม่เปิดเป่าซึ่งแบบนี้ก็คือจะเสียเปรียบเรื่องการเป่านิดนึงแต่ไม่เป็นไรขอให้มันได้เป่าพอครับ เอาละครับชิ้นนี้ได้ออกโอเคครับชิ้นนี้ก็คือจบการจัดรักเธอไปเลยนะครับผม เฮ้ยคนเรามันจะได้ที่หนึ่งมันก็หนีหนีความเป็นหนึ่งไม่ได้อะดูดิ เหนื่อยเหนื่อยว่ะทุกคนเอาจริงนะ มันหนีความเป็นหนึ่งไม่ได้อะไม่รู้อธิบายยังไงเข้าใจปะ คือมันจะหนึ่งอะเออเข้าใจอารมณ์ปะคือคนแม่งจะหนึ่งอะมันหนีความแบบเป็นหนึ่งไม่ได้ครับ ดูดิดึงไปเป่าฝั่งนั้นคมๆเลยอะดอกเนี้ย คมๆเลยจริงๆ คือคมจัดเลยอะแล้วม้าแม่งยืนทั้งวันอะตาเนี้ยดูนะ เอาดิเอาดิอะเออเอาดิ เออเอาดิอะ มาดิ เรียบร้อยป่ะทุกคนเนี่ยแหละ อีสีอีสีอี โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคือมันอาจจะอาจจะเป็น combo เดิมๆแต่การเล่นมันอาจจะไม่เหมือนเดิมตรงที่เราแบบเสี่ยงคือผมเล่นเสี่ยงมากขึ้นในการเป่าเหลี่ยมแต่ว่าผลที่มันได้คือมันดีดีมากๆครับ ก็ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ